สวัสดีครับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พากันมายามนี้
ตอนนี้เป็นเวลาตี 2ฝนตกแต่5 ทุ่มบุจ้ะแห้งขนาด ฝนหยุดเลยก็เลยพากันมายามลี่ยามต่ง
ก็
ฮะ
มีแค่นี้
เหยื่อบ่ ฝนแห้งน้ำก็แห้งแบบนี้ มาลุ้นกัน จะมีอะไรบ้าง ที่แน่ๆก็ขี้เหงื่อหลายๆครับ
โอ้ ปลาน้อยลงเลย
ฮะ ปลาบ่ เทใส่ถังคือเก่าเด้อ
เหลือเบิ่งก่อน มีตัวอะไรไหม
<laughs> เบิ่งก่อนจะย่านมีงูมีหยัง โอ้ถังไปเอาเคนถังไป เดี๋ยวติ๊กจะพาถือ แผงโซลาร์เซลล์ ให้แสงสว่าง เรามาลุ้นกันจ้ะบัดนี้ ว่าในถังนี้มีอะไรบ้าง หาว่าเคนแปลงลี่ก็ พากันเลือกปลาน้อยจ้ะบัดนี้ ปลาใหญ่ได้ปลารดตัวเดียว ที่เหลือจะเป็นพวกกุ้งทีนี้ กุ้งแล้วก็ปลาอีด หลายอยู่จ้ะแต่มันปนกับเศษใบไม้กิ่งไม้อยู่ เดี๋ยวจะซอยกันเลือกก่อนจ้ะเดี๋ยวแจ้งเข้ามายามอีกรอบจ้ะ กุ้งหลายอยู่เด้ ตอนนี้แจ้งหรือสว่างแล้วจ้า สติ๊กไปยามผู้เดียวเมื่อกี้นี่ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ตอนเช้ามันจะ ใบไม้บ่ค่อยหลายหรือขี้เหงื่อบ่ค่อยหลายจ้ะ สติ๊กเอาถังคุน้อยนี่ถังน้อยนี่ไปตักเอา บัดนี้สิพากันไปนาดงหรือนาโคกจ้ะบัดนี้ ได้หลายอยู่ได้พี่น้องส่วนมากมันจะเป็นกุ้งจ้ะนี่ดิ พอแจ๋วเลยเลยกุ้งนี่ค่ะ กุ้งเต้นเลย ปลาซิวปลาอีดก็เลือกก็พอได้มกอยู่จ้ะ ไปะบัดนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอยู่นาดงจ้ะ ว่าสิมีปลาอย่างเขาลี่เขาต่งเฮาจ้ะ พากันมาถึงนาแล้วจ้า โอ้น้ำแห้งอยู่ โอ้กุ้งบอกเกน เห็นดิ กุ้งนี่หลายคัก มันเกาะอยู่ เอาไปเบิ่งดู ไล่ไปแต่พี่หรือว่าเบิ่งงูก่อนบ่
เออ
เบิ่งงูก่อน
รออยู่ สองสาม
ไม่อย่างสาม งู ปลาพี่น้อง เอากินปลา
ครับ
กินปลาของเบิดเราบอกงูหยัง งูอันเดียวหั่นแหละ งูป้องค่ะ
สามสี่ห้าตัว
น่ะ เอาเคลียร์มันดู โอ้จนดำ หลายอีหลีงู งูน้อยๆนะตัวเป็นป้องๆนะ ก็น่าว่างูป้องทองเลยเนาะ อันตรายด้วยงูชนิดนี้
ปลาไหลปลาไหล
ให้บอกเคนเคลียร์งูก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะ ว่ามันมีปลาหยังแน่อยู่ในตุ่มของเฮานี่
โอ้
บ่าวเคนไปไล่มาจากพูดดิปลาดุกโอ้โห
เอาข้ามไปฝั่งนู้น
ไปไล่มาแต่พุ่นเนาะ
เออไปที่
ปลามันเล่นเล่นอยู่ช่วงนั้นนะจ๊ะ
เรื่องนี้คือ
เคลียร์งูละ เกือบ20ตัว หลายคัก ไล่มันมานี่จ้ะ กุ้ง ปลา ปู ไล่มันมารวมนี่แล้วก็เทใส่ถังแบบนี้ ค่อยเอาไปเลือกข้างบนเลือกเอาปลา มันจะปนกับ ไอ้ขี้เหงื่อหรือกิ่งมุงกิ่งไม้เนี่ยจ้ะ บ้านสติ๊กเอิ้นรวมๆว่าขี้เหงื่อ
ชึบ
เสียวงูเนาะ <laughs> หลาย แต่ก็ว่าอาหารดีแล้วจ้ะ เขี่ยเบิ่งเช็คแล้ว เอาออกไปละ มาเป็นคอกเลย คือจังว่าเพิ่งออกจากไข่นี่ ได้ปะ เอออยู่นั่นแหละ นี่น้ำยังอยู่ระดับที่ว่า ปานกลางเพราะว่ามันสิมีแห้งกว่านี้เด้ น้ำบอกเคนเนาะ
ไม่เห็น นี่ แห้งเลย
พายุจักสิฮอดมือใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันข้างบนบัดนี้เพราะว่าพักมาทั้ง มงใบไม้ปูปลานำกันเลย เบิดระบงูน่ะ
หมดแล้ว ปลาดุกแล้วลงหลาย
ปลาดุกบ่
นี่ปลาดุกลงหลายครับ
โอ้ปลาดุก อุ้ยบ่เคนหาบ่อเลี้ยงเนาะ
นี่
ลูกนา
ลูกนาลงคักขนาดเลย
เต็มไปด้วยปลาดุก
ปลาน้อยโอ้ยมันนี่ปลาลงหลายอยู่นานี่
สายแห้งลงเลยเนี่ยบ่เคน
นี่
เลือกปลาดุกบ่เปิดอันนี้ได้บ่
กบหน่อยดิ
อ๋อบ่เคนได้กบตัวนึงลืม
นี่
ปลาดุกเต็มเลยมันเลือก
เอา ไปเลือกมัดคู่นี่ไม่ได้บอกว่าเอามา
เอาไปใส่
เอาไปบ้านตัว
เอาไปบ้านถูก
เทแต่กำมังเลือกคักละ หายดีเด้
ได้นะ
ดิ
แต่ปลาดุกอย่างนี้เนาะ
ปลาดุก
ไปเสร็จแล้วเอามือทั้งถังนี่แหละ
นี่เด้หมึงกุ้งฮะ
พอมือเลิกอยู่เฮือนเนาะ
เธอก็เลือกอยู่เฮือน
ไป เมื่อจะบัดนี้ใช่กะ เพราะว่าอยู่เฮือนสติ๊กก็ยังบ่เลือกเมื่อกี้นี่ที่เอามาจากหน้าบ้าน
แม่น เรียกจะได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะ
จ้า โอ้ปลาดุกออกแล้ว
โอ้
อุ้ย
ไหน
มีปลาไหลด้วย
ถังแล้วกัน
นะ ปลาดุก
โอ้
ใส่ของ
ยังบ่หมดปลาดุกนี่
ปลาดุกหลายครับ นี่ของมื้อเช้านี่ก็
นะ
นี่
โอ้
กุ้ง
เล่น
โอเคเลือกใส่นี่ก็ได้เนาะนี่เลือกใส่กระมังนี่เนาะ
นี่ ใส่กระมังก็ได้ ปลาเล็กปลาน้อยบางอย่างก็เอาไว้เกลือกบ
เอาไว้ให้อาหารกบ
อ่ะปลาดุกดิน
ไม่ต้องออกมาเล็ก เล็กอยากมาหาบ่ให้ออกมา
ฝนมันตกมันเละ ดี
แล้วก็มีปลาดุกตัวนึง กุ้ง
เหลือไว้ก่อนเนาะ
กุ้งพอป่นเลยได้หันปลาเข็ดเลย
พอเลยเลยอะ
ของนาบ้านอ่ะนะ
หลายปานนี้
อันนี้ของนาโคก ตัวเดียวจ้ะที่เหลือกุ้งเดี๋ยวค่อยไปเลือก
มึงกับปู
เคเลือกปลาดุกมาด้วยค่ะ
ตัวนี้
ใส่กับอีกกระปูนะใส่กับปลาไหลพี่ แยก
เนาะ แยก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 ให้เบิด ดู
ปลาไหล ปลาอีดโอ้แม่นบ่ฮะปลาอีดล่ะเนาะ
ไปอีก
ปลาอีดนี่หลายครับ
ว้าเบิกกล้าม
<laughs> หนีบมือได้
ฝนแห้งอีหลี ลงไปข้างล่างมาเลยปลาดุกนี่
สาวเลยขี้เนี่ย
ปลาเล็กปลาน้อยมันนี่เด็ดนะ
ปลาเล็กปลาน้อย ปลาเล็กปลาน้อยใส่นอกมัน
<laughs>
อันนี้สติ๊กหาเนี่ยมาใส่ปลาน้อยก่อน
หลายครับ ตึกยางไป ตึก
เลือกขี้เหนียวออก หน่อยนึงแล้วจ้ะ มาเบิ่งบัดนี้มีแต่ปลาดุก
ว้าย
ปลาดุกนา
ว้ายว้ายว้าย ว้ายว้ายว้าย
แต่มันก็ยังบ่โตเต็มวัยเนาะ
นี่ นะครับ
หลายเด้อจ้ะ อยู่ในขี้เหงื่อนี่ล่ะ พี่น้องว่าบัดนี้บ่ต้องไปวิทย์ปลาแล้วบ่เคนมีลี่มีตรงเลย วิทย์คือเก่าบัดยามมันนั่นเนาะบ่เคน
นี่
ยามปลาน้ำข้น
ถ้าน้ำข้นในให้นา
หรือตามห้องตามห้วยน้ำนาเฮา
ปลาดุก ดุกธรรมชาติ
พอได้มุกอยู่เด้อ
ปลาดุก เสียวมือ สาวใจแต่ปลาดุก พูดหรอ
ปลา
แห้งนาแห้งหลาย
ให้พี่น้องเบิ่งกัน เต็มเลยพวก
โอ้
ปลาดุกหลายคัก
ปลาดุกหลายนาทุ่งพุ่นเนาะ
จ้า หน้าบ้านเนี่ยค่ะปลารด ปลาไหล แต่นาดงสิได้หลายกว่าปลานี่
โอ้มันไม่ค่อยมีอันนั้น หน้าบ้านมันหลายที่
ด่านหลาย
น่าจะฮอดด่านเฮาด่านสุดท้าย
ปลาดยังเต็มเลยปลาดุก ดูนี่ นี่ก็ ไปสิบไปซาวเลย นะ ตอนแรงค่อยไปอีกเนาะ ถ้าฝนเพิ่มมือนี้ยันเพิ่มอยู่ดอกจ้ะ ยังมืดอยู่
มืดอยู่
ป้ายังเต็มเลยบอกเคน
หลายดีแต่ว่า ดีนะ โอ้ มีบ่อลงให้เพิ่นเนาะ
โอ้ยปลาดุกธรรมชาติมันบ่ง่าย
มันบ่ใหญ่นะแต่
ถ้าเลี้ยงปลาดุก
ใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาน้อยนึงก็สุดละ
แม่น เลี้ยงรัสเซียเลี้ยงอย่างนะ
ดุกอุย
ปลาดุกอุยแต่ตึกกำลังจะบอกว่าซีอุย นี่นะ จักเดือนก็ใหญ่นะนี่ ธรรมชาติปลาดุกเอ็นอันนี้ฮะ โตสัมโปมือตอนนี้ ยังเต็มเลย นั่นดิแต่ติ๊กเห็นหางอยู่นะ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยเลือกกุ้ง กุ้งของบสู่หน้าบ้านเนาะ
ปลาไหล
ลูกปลาไหล
น้อยๆ เนาะ ลูกปลาไหลน้อยนี่ดิ
ที่ใด พี่น้องจ๋าลูกปลาไหลน้อย
นี่ดินี่ดิ
เอาลงบ่อเลี้ยงไว้บอกกินเลยหาบ่อให้มันเอาลงโอ่งไว้ก่อนได้ปะ
นี่ดิ ได้
มันมีโอ่งว่างอยู่
ได้
เอาลงโอ่งไว้เลย
โอเคโอ้โห
เดี๋ยวค่อยเลือกกุ้งเนาะ เบิดระบบปลาดุก
ไม่เห็นละ
แล้วนี่มันจะมีกุ้ง
โอ้ยลูกปลาไหล นี่นะ
เอาไว้เลี้ยง ลูกปลาไหล เดี๋ยวดิเอามาเบิ่งทุกคนนะ อันนี้กุ้ง
กุ้ง
นี่จ้ะ ได้เจียวหนึ่งเด้อเช้านี่กุ้งกะ
มีปลาน้อยเฮาสิแยกอีก
แต่กะอันนี้กะลูกปลา อันนี้เอาไว้มุก กุ้งหาเอาไว้ขั่วตำเจียว อันนี้ปูก็ปลาไหลกบนี่จับเอามันอยู่ในคันนา
อยู่ในคันนา
ปลาไหลได้อีกจักตัวนี่พออ่อมได้นี่แต่ตัวนี้ก็อ่อมได้ แล้วก็ปลาดุก นี่จ้ะ ปลาดุก ได้พออยากพอกินอยู่เช้านี่
เวลาเลือกต่อ
<laughs> ลาพี่น้องก่อนแล้วค่อยเลือกต่อโอเค
ครับผม
พี่น้องจ๋าบรรยากาศกะ
อึมครึ้มเหรอวันนี้
มืดฝนอยู่เด้อเอาฝนเติมกะ พยายามอีกเนาะบอกเคนเนาะ
นี่ต้องพยายามเพราะว่าเดี๋ยวที่เนี่ยมันที่ทำให้
สาย
ลี่หรือต่งเขาแตก
แม่น
น้ำอั้นหลายๆทำให้แตก
แม่นจ้ะ
ไปได้ เอาเนาะครับเนาะคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเอาเลือกต่อเลือกต่อ